สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร DHA มินิแคปซูล อาหารเสริมบำรุงสมองชั้นยอด โทร 0913015301
มี DHA มาด้วยนะฮะสงสัยเราต้องไปหากินกันบ้างแล้วนะเขาบอกบำรุงสมองไง
เออบำรุงสมองเป็นคนไม่ค่อยมีสมองกูไม่ต้องบำรุงแล้วล่ะ
ใช่
ก็เดี๋ยวตะกี้เดี๋ยวเราปล่อยให้เจ้าอะไรนะที่อายุ17
<laughs>
ปีอ่ะ
อายุ17 ปีนภัสอะจำได้ว่านภัสอะใช่ไหม
เออ เออ เออน้องโบ๊ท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 ชื่อโบ๊ท
อืม จำได้จาก Facebook ที่โชว์หน้ากันไปเมื่อกี้ใช่ไหม
เออเออเออ ใช่ใช่ใช่ชื่อน้องโบ๊ท
อ่า
ที่เป็นเกย์อ่ะ
ใช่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 
อืมอืมอืมดีดีดีอย่าลืมส่ง SMN เข้ามาว่าจุดเสียวที่สุดสุดสุดไปเลยอ่ะ
คือจุดไหน
บอกมาจุดไหน 4247276 แล้วก็โฟนอินกันเข้ามาที่ 029605022 แล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่า
มีสายเข้ามาทันทีนะครับผมนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ใครคะ
ครับ
ใครคะ
ต้าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ทำไมอะเจ
ทำไม
๊ เป็นไรอะเจ๊เจ๊วันนี้เจ๊เป็นไร
อ้าว เห็นเป็นอะไรล่ะ
เห็นเป็นคนสวยง่ายแหม
<laughs> อะไรนะ
ไม่แกเห็นเป็นอะไรล่ะแกเปิดหน้าจอมาแกเห็นเป็นอะไรล่ะ
เห็นเป็นนางฟ้าไง
นางฟ้าอะไรหูแมวเนี่ยกูอยู่หูแมวเนี่ย
เอ้านางฟ้ามีหูไม่ได้เหรอ
ฮะ
นางฟ้ามีหูไม่ได้นางฟ้ามีแต่
อะไรนะ
<laughs>
<laughs> จริงเหรอพี่น็อต
<laughs> อะไรนะ
เฮ้ยแกมีโทรไปหาเจ้าอามใช่ไหม
ใคร
แก
ที่ไหนอ๋อทำไมอะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
โทรไปแล้วตังค์หมดแกรู้ไหมว่าอามมาบอกฉันว่าอะไรอามบอกว่าโหเด็กเจ๊อะไม่ไหวเลย
คือเอาจริงว่าตังค์ผมไม่ได้หมดผมตั้งใจยิงผมเก็บเปลืองตังค์ผม
อ่ะ มึงบ้ากันหรือเปล่า
<laughs> เอ้ยเป็นเจ้าแผนการไงโอ้โหเรียกว่าฉลาดอย่างนี้ต้องกิน DHA มาแน่เลยนะ
แล้วเมื่อกี้โทรเข้ามือถือมาอีกแล้วใช่ไหม
ฮะ
เมื่อกี้แกโทรเข้ามือถือฉันใช่ไหม
ใช่
อืมจะโทรมาทำไมบอกให้โทรมาในรายการเอาอีกไล่สองคนนี้แม่งนิสัยแม่งเหมือนก๊อปปี้กันมาเลยมึงเป็นพี่น้องกันปะเนี่ย
ก็ เอาพี่น้องกันไง
เออเดี๋ยวมันไม่นัดไฟกันนอกรอบเลย
เขาว่าอยู่
ไม่มีหรอกโอ้ก็แค่คุยปกติเฉย
อืม ถ้ามึงคิดจะคุยมึงจะไปยิงใส่เขาทำไมไหลบ้า
ๆไม่งั้นก็ไม่อยากเปลืองตังค์ไงโทรหาคนอื่นก็เปลืองตังค์อยู่ละ
โอ้ย
ชัดปะ
เออ
เดี๋ยวนี้บอกก่อนบอกก่อน
จุดเสียวจุดเสียวมาบอกมาเลยจุดเสียวคือ
จุดเด่นผมไม่ได้อยู่ที่หน้าตานะครับแต่ผมมีจุดล้ำค่าอยู่ใต้สะดือครับ
อ๋อ
จุดล้ำค่าอยู่ใต้สะดือแต่แป๊บหนึ่งนะตาอีอาร์มโทรเข้ามาอีกละ
จริงเหรอ
อยากจะบอกว่ามึงสองคนไปโทรหากันเองได้ไหม
<laughs>
ไม่ใช่เดี๋ยวคือ มันมีอะไรจะคุยกับผมหรือเปล่า
เออ นั่นน่ะสิกูก็ไม่รู้
รับสาย
เออ
ฉะกันเลยดีไหม
ผมก็งงอยู่นะ
มันจะกันไม่ได้โทรศัพท์เสียเครื่องนึงโทรศัพท์เสียเครื่องนึง
นี่ไงเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเอามายัดไวเลสเลยให้คุยกันเลยดีป่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาทำไมอ่ะทำไม
เอาเหรอ
อย่าเลย
คนอื่นเขาติดต่อกันไม่ได้
เออก็นั่นน่ะสิ
ใช่ครับผมคนอื่นเขาติดต่อไม่ได้ครับ
เออ ฮะ เออเนี่ยมึงรีบวางหูมึงรีบวางหูแล้วโทรไปหามันเถอะ
เฮ้ย คือเจ๊วันนี้เป็นปรากฏการณ์นะคือปกติอ่ะผมโทรแบบโทรปุ๊บก็คือติดเลยอ่ะแต่นี่แบบ4-5
อืม
ครั้งอ่ะกว่าจะติดอ่ะ
อืม ก็นี่ไงโดนซะบ้าง
อืม อะไรนะ
โดนซะบ้าง
เฮ้ยเจ๊มันไม่ได้อ่ะ
เอ้าก็ปกติเวลามึงโทรมาคนอื่นเขาโทรกันไม่ติดอ่ะ
อะไรเอ้าก็ เออเราโทรติดใช่ป่ะเออผมก็ไม่ได้ว่าคือผมอยากจะชมว่าเออรายการก็มีคนดูเยอะเหมือนกัน
เออ คือเอาจริงๆนะคนอื่นเขาโทรกันไม่ติดมาเยอะแล้วเพราะมึงเนี่ยโทรมาตลอดเลยไง
ผมก็ไม่ได้ว่า เหรอ
ใช่
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอเจ๊
มันไม่ดี
เออใช่มันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
อยากเจอผู้ชายใหม่ๆอ่ะ
ที่เออที่มีคนโทรเข้ามา
อ๋อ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 
เออ
กรุบกริบนะ
เออ
เนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเจ๊จะบอกว่าผมโทรไปแล้วกักสายคนอื่นไม่ใช่เพราะวันนั้นอะวันที่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมั้งที่มีความขึ้นมา อ่าฮะ
ที่อะไรนะ
ที่บอกว่าอะไรอะไรให้คนอื่นโทรติดบ้างอะไรอะ ผมไม่ได้กักสายก็เจ๊เป็นคนบอกผมเองว่าเออโทรศัพท์อีกเบอร์สายอีกเบอร์หนึ่งอ่ะมันเสียไม่ใช่เหรอ
อ่า ก็คงจะประมาณนั้นหรือเปล่านะเริ่ม
งงเฮ้ยกูฟังไม่เข้าใจ
ใช่ดิเพราะว่าที่ผมโทรไปหาเจ๊อะเจ๊ยังออกไปล่าเนื้ออยู่เลย
ล่าเนื้อ เนื้อไหน เนื้อโคหรือเปล่านะ
อะไรวะ
เจ๊ยังออกไปล่าเนื้ออยู่เลยจำได้ปะที่ผมโทรหาเจ๊อะ
อะไรวะ
เอาเริ่มมึนแล้วเจ๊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 ต้องจูนแล้วว่ะ
ใช่ปะ
เฮ้ยมึงอย่าเอาเรื่องภายในมาพูดดิวะเฮ้ย
อะไรนะ
แต่กูจำไม่ได้จริงมึงอย่าเอาเรื่องภายในมาพูดดิถ้ากูจะออกไปกับใครก็ทำไมกูจะออกไปล่าเริงลื่นเริงแดกลงแดกเหล้าเรื่องของกู
เดี๋ยวออกไปไม่เท่าไหร่ เอาผู้ชายมาคุยกับผมอีกเพื่อ
ใครวะอ๋อ อันนั้นน่ะไอมินจิมฮี
อ่าฮะ
เออ ทำไม
เปล่าเลยทำไมหรอกอย่าเย้ยได้ป่ะขอร้อง
ไม่ฉันก็เลยให้แกคุยกับไอมินจิมฮีไง
ทำไมอะเจ๊
เออเห็นแกรั่วๆพอคุยกับไอมินแหมทำตัวเรียบร้อยอะทุย
ไม่
<laughs>
ก็คือถ้าผมไม่รู้จะคุยอะไรกับผู้ชาย
อ้าว
เออเปล่าวันนั้นอยู่งานแต่ง
อ๋อ
เฮ้ยแต่คนแม่งหน้าตาดีทั้งงานเลยนะยุงจริง
จริงเหรอ
นั่นไงเห็นปะ
คนหน้าตาดีทั้งงาน
แหมพลาดละ
นิดนึงอ่ะ
อะไร ฮะ
นิดนึงก็เอาอ่ะ
เอ้า ก็โหมันเป็นเรื่องปกติปะวะ
เอาก็คนเขาโสดอยู่ใช่ไหมเจ๊เออธรรมด
เออ
อะไรนะ
า
นี่คนเขาตีกันทั่วบ้านทั่วเมืองนี่เจ๊ยังโสดอีกเหรอ
อะไรนะจ๊ะ
<laughs>
คนเขาตีกันทั่วบ้านทั่วเมืองเพื่อแย่งเจ๊แต่เจ๊ยังจะโสดอีกเหรอ
เอ้า
อ้าว
ก็ถ้าเกิดมีผัวแล้วเขาก็ไม่แย่งตีกันที
คือมันเล่นมุกมาแต่ละมุก ไปทำการบ้านมาปะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยโทรมาใหม่
อะไรนะ
ทำการบ้านนี่เรื่องอะไรเจ๊ไม่ชัดเจน
ไปทำการบ้าน
เออ
อีกละ
มุกแม่งมาก่อนอะ
ใช่ดิ
อ๋อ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 
เออนี่เจ๊ผมมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังด้วย
มีเรื่องเล่าด้วย
ก็พอดีหลังจากที่ผมคุยกับเจ๊วันนั้นใช่ป่ะผมก็ออกไปเที่ยว
อืม
อืม
แล้วผมก็ได้เบอร์ผู้หญิงมาคนหนึ่ง
เออ
นั่นไง
ใช่แล้วผมก็คือก็โทรคุยกันผมโทรไปหาเขา3 ครั้ง
เออ
อืม
นอกนั้นอ่ะคือเขาโทรมาหาผมแล้วมีอยู่วันหนึ่ง เมื่อ2-3 วันนะแล้วแฟนเขาโทรมาหาผม
น้องชายเขา
แฟนเขา
แฟนเขาโอเค
แฟนเขาเลย
ใช่โทรมาหาผม
อ่ะ
แล้วก็มาคุยแบบว่าหาผมว่า ผมอะไปแย่งแฟนเขา
เออ
ใช่แบบจะเอาปืนมายิงผมยันบ้านอ่ะ
นี่
เออ
โหดด้วยเว้ย
เออแล้วพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง ผู้หญิงอ่ะก็โทรมาหาผมบอกว่าบอกให้ผมอ่ะไม่ต้องโทรไปหาเขาซึ่งผมไม่เคยโทรไปหาเขาเลยโทรไปแค่3
เออ
ครั้ง
เออ
นอกนั้นเขาเป็นคนโทรมาตกลงผมเป็นคนผิดใช่ปะ
อ๋อไม่คือมึงผิดที่ไม่ยอมบอกผู้ชายเว้ยว่าเออหรือบอกผู้หญิงอะว่าอย่าอุปโลกไปเอง
อืม เออคิดไปเองเปล่า
อืม มึงอย่าอุปโลกไปเองว่าแบบว่า
ไม่
อืม
กูไปแบบคลั่งอะไรมึงขนาดนั้นคือเชิญมึงไปเอากันแบบให้สนุกอะเข้าใจใช่ปะ
อืม
อือหือ
เอออย่ามาเสียเวลาเอาแบบปืนมาหน้าบ้านแต่ถ้ามันจะมาจริงก็บอกที่อยู่มันไปสิ
เฮ้ยผมก็บอกนะผมบอกเออแน่จริงก็มา
อืม
ถ้ายิงผม
ไม่
เออเนี่ย
ต้องแน่จริงไม่ต้อง
ไม่ตายคุณอาจจะ
คนจริง
แน่จริง
ตายคาบ้านผม
เออ
บอกเขาไม่ต้องแน่จริงแต่ให้มาที่บ้านมึงเนี่ยแหละไม่ต้องไปนัดที่อื่น
อืม
เพราะยังไงเดี๋ยวมันเข้าบ้านมึงมึงก็ยิงมันก่อนนะข้อหาบุกรุก
อาร์มคนโสด
เออ
มันโสดจริงเหรอ
ฮะ
มันโสดจริงไงอาร์มอ่ะ
มึงก็โทรไปถามสิ
เฮ้ยเออใช่เฮ้ยเรื่องนี้เราคุยกันสองคน
เออ
<laughs>
นั่นแหละวางสายก่อนได้ไหมอะเดี๋ยวมีสายอื่นนะพรุ่งนี้โทรมาใหม่ได้เป้า
โอเคได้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 ครับเอออีกเรื่องหนึ่งเจ๊เรื่องสุดท้าย
อ่ะ
รักน้องพัดนะครับ
แหละ
โอเค
อะไรนะ
นี่คือชะนีที่มึงจะโดนยิงเพราะคนนี้ปะ
เจ๊สวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ
อ้าว
อ่ะพอเหอะวางเหอะวางเหอะบาย เห็นปะคุยไม่รู้เรื่องก็จะวางสายเลย
โอเคอ่ะชัดเจนชัดเจนชัดเจน
เออ คนอื่นจะไม่เป็น คนอื่นไม่เป็นเป็นแต่สองคนนี้
อืม อืมอืม
อืม
ก็ดีนะชัดเจนดีนะ
ใช่ใช่เราจะเป็นแค่สองคนนี้
ได้
เออให้มันโดนซะบ้าง
อ่า
อืมอ่ะมาเฮ้ยกลับไปที่แฟนเพจเดี๋ยวแฟนเพจจะน้อยใจแล้วอ่ะ
อ่าได้อยู่ได้อยู่
เออ
มาที่ไหนที่เจนจุดเสียวที่สุดในร่างกายเรานะ
อือหือ
นี่เลยเริ่มจากนี่
เฮ้ยมีคนบอก Kiss Stories ของผู้หญิงนะ
เอ้ยจริงเหรอโอ้โหชัดเจนเนาะ
อืม ชัดเจนชัดเจน
นี่ค่ะคนนี้เลยซอกขอไข่อ่ะซอกขอเขาพิมพ์มาแค่นั้นน่ะคืออะไรซอกไข่ปะ
เออ
ซอกขออ่ะมันคือซอกขออ่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้เออ
ซอกขอซอกขา มีขามีไข่มีอะไรอีกในร่างกายที่เป็นขอ
ก็คิดออกแค่นั้นนะ
คอ
ขอก็ไม่ใช่ขอขอไม่ใช่ขอไข่อ่า
คอไม่ใช่นะคอไม่ใช่ เออ
มีนี่เลยที่ฟันค่ะเสียบ่อยมากเวลากินไอติม
เออ
เออโอเคอะ
อันนี้อย่ามาเล่นลิ้นนะเนี่ยเริ่มเล่นลิ้นแล้วนะเราเนี่ย
เริ่มเล่นลิ้นเริ่มเล่นลิ้น
เดี๋ยวทุบนะเดี๋ยวทุบนะอยู่
นิดหนึ่งนะ
เป็นผู้หญิงกูทุบนะ
อ่า
อืมอ่ะต่อ
ที่ปลายลิ้นผมดีที่สุดรับประกัน
ที่อะไรนะ
ที่ปลายลิ้น
ที่ปลายลิ้น
อ่า
เออ
อยากให้เลียไส้ติ่งจังครับ
<laughs>
เขาชื่อการ
ให้เลียไส้ติ่งของจอยแหวงไงวะเฮ้ยฟังดูโรคจิตนะนั่นน่ะ
<laughs> เออ เออ
อะไรหัวนมเลยค่ะหญิงสุโข
อ่า
อืม
นี่นี่นี่คนนี้ดีกว่า
ฮะ
จุดที่เสียวที่สุดคืออะไรรู้ไหม
อะไร
เวลาน้ำแตก
อ่ะ
นี่มันคือจุด
มันไม่ใช่จุดเสียมันจุดสุดยอดปะวะ
นั่นน่ะเด
แยกให้ออกไหมโย
โอ้โหเออเออ
สรุปรายการนี้จะเป็นรายการอะไรแล้ววะ
นั่นน่ะเด
โอ้ตาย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 ้
โอ จุดไหนที่เสียวที่สุดอีกคนนึงรู้ไหมฮะ
อะไร
ตึกใบหยกครับ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ที่อาบอบนวดแล้วเมียมาเจอจุดเสียว
โอ้โหอันนี้ไม่เสียวธรรมดา
อันนี้คือเหตุการณ์เสียวอะเฮ้ย
<laughs>
เหตุการณ์แบบนี้เสียวจริง
คนนี้จุดอะไรรู้ไหมฮะ
จุด
จุดเลี้ยวครับ
เอ
เออ
อใช่อันนี้ก็อันนี้เสียวนะ
อันนี้นอกจากเสียวแล้วยัง
ถ้ากูมีผัวแล้วผัวกูเป็นแบบนี้นะ
ผู้หญิงเสียวแทนใช่ไหม
เสียวแทนนะ จริงแบบว่า น่ากลัว
อืม
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเรื่องนี้มาเล่า
เรื่องอะไรเจ๊
แต่เดี๋ยวฉันต้องขอไปแบบศึกษาก่อนว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเซนซิทีฟอะกับเรื่องเนี้ย
จ้า ทำไมอ่ะ
เรื่องพระ
พระเลยเหรอโอ้ยจะดีเหรอเจ๊
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาคลิปมาถ้าคลิปยังไม่โดนลบนะ
คลิปด้วยเหรอ
เกี่ยวกับแบบพระทำเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
แล้วใช้แบบว่าใช้ประหลัดขิกถูนม
เฮ้ย
แต่อันนี้เดี๋ยวขอไปศึกษามาก่อน
อ๋ออันนี้คือ
ใช่เพราะถ้าเกี่ยวกับศาสนามันค่อนข้างแบบเซนซิทีฟนี่แก
อ๋ออ๋ออ๋อ นึกออก
เดี๋ยวพูดอะไรไปแล้วก็เดี๋ยวแบบบางคนก็จะแบบว่าดัดจริตแล้วไม่ได้กับเรื่องความจริงอะไรอ่ะจุดเริ่มต้นของความรัก
อืม อ๋อคือเริ่มรักปุ๊บเสียวเลยอย่างนี้เหรอ <laughs> คือแบบเดี๋ยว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 
ฟังแล้วกูอยากจะ
อ๋ออ๋อเลย อ๋อ
แบบว่า นะจ๊ะเชื่อจ้ะ
น่ะคนนี้ดีกว่าครับจุดที่ปากกาจรดกับไว้บอร์ดเสียงดังอีดอีด มันช่างเสียวซ่าน
อ๋อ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 
นึกออกปะ
นึกออก
เวลามันจะอีดอีด
เดี๋ยวก่อนมันจะเหมือนแบบเสียงกล่องโฟมขูดกันอะ
เออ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 
หรือว่าเสียงช้อนนี่มันแบบกระแทกมันแล้วแบบโอ้โหเย็ด
อืม
อย่าให้เหลาแบบมันจะแบบ เอา
เหมือนเวลากอฟันมา
ไม่กอฟันยังไม่น่าแต่ว่าอันนี้มันแบบเหมือนแบบ
อ๋อไม่ใช่ มันจะเสียงแหลมๆเลยไหมอีดอีดอย่างนั้นเลยปะ
แบบ ช่างแม่งเหอะอย่าไปพูดถึงมันเลย
เออเออเออนึกออก
พูดถึงมันเรารู้สึกแย่
อืมแย่เลยเหรอ
รู้สึกแย่รู้สึกแย่ไม่ชอบเลยอ่ะจริงจริงจริง
แหม อ่าอ่าอ่า ไหนไหนมีจุดไหนอีกไหม
มีจุดไหนอีกไหม
ไม่นะ
SMS
SMS มีไหมอ่านี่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 เจ๊อันนี้ดีกว่า
อ่ะ อ่ะอ่ะ
พูดถึงจุดเสียวแล้วเนี่ยมันมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งนะอ้าวเฮ้ยพอมีข่าวปุ๊บสายเข้าเลยสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โอ๊ย
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ทำไมมันช่างกระชุ่มกระชวยขนาดนี้
เนาะ
เอ้ย
ได้ยินเสียงน้องแล้วก็ชุ่มก็เชยชื่ออะไรจ๊ะ
น้อง
ชื่อเพลินค่ะ
ชื่อเพลินน้องเพลินอายุเท่าไหร่
เพลินอายุ16ค่ะ
เพลินอย่าโกหกเพลินเด็กกว่า16พี่รู้
โห
16จริงๆค่ะพี่
เรียนที่ไหนจ๊ะ
เด็กกรุงเทพไม่บอกได้เปล่า
เรียนกรุงเทพอ๋
เรียนกรุงเทพ
อ
เอามันบอกย่านได้ไหมล่ะยู
แถว เอออยู่ในเมืองเออ
ไม่เอาแต่
ในเมืองเมืองไหนเมืองนอก
ไม่แถวย่านไหนเฉยๆ
อ๋อ เออแถวดุสิตค่ะ
แถวดุสิต
ดุสิต
ค่ะ
อายุ16อยู่แถวดุสิตฉันว่าฉันรู้
เออ อ่า
โอเคเฮ้ยโรงเรียนดีอยู่โรงเรียนดีอยู่
จริงเหรอ
ย่านนั้นดีอยู่เดียว
อ่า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 
มานักเรียนน่ารัก
อ่า
เอออาจจะมีขึ้นต้นว่าสอเสืออาจจะมีสอเสือขึ้นต้นโรงเรียน
เดี๋ยวครับ อ๋อเหรอ
โอเคเพลิน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหน้านั้นเนี่ยน้องชื่ออะไรนะน้องเพลินใช่ไหม
ใช่
น้องเพลินสเปคผู้ชายในฝันน้องเพลินเป็นไงบ้างครับ
เพลินค่ะ
แล้วมึงจะโยกตัวทำไมล่ะมึงจะ present เรื่องมึงนักหนา
ก็แบบ ตื่นเต้นก่อนดิโอ้โห
อ่ะ
เอาจริงๆก็ชอบแบบพี่น็อตนะคะ
เอ้ย
อีน็อตมึงเตรียมตัวติดคุก
ชิบหายเออว่ะ
ไม่ฟังจากเสียงน้องเขาน่ารัก
ไม่เป็นไรรอหนูโตอีกไม่กี่ปีก็ได้แล้ว
จริงจริงจริง อะไรนะอะไรนะ
รอหนูโตอีกไม่กี่ปีก็เป็นแฟนกันได้แล้ว
โอ้
โอ้ย
ย
แหมช่างกระชุ่มกระชวยน้องเพลินครับเดี๋ยวผมฝากเบอร์ไว้หลังไมค์เลยได้ไหม
เออ
พี่น็อตยังว่างอยู่ไหมคะ
แหม
อะไรนะจ๊ะ
พี่น็อตยังโสดอยู่ไหมคะ
โอ้โห
โอ้น้องถ้าเกิดว่าจากรายการนี้มันตอบสนองความใคร่ของตัวเองล้วนๆก็ยังต้องโสดนะคะ
ชัดเจนเลยนะฮะ
อ๋อ
เรากลับเข้าประเด็นดีกว่าเนาะน้องเพลินจ๋า
กลับเข้าประเด็น
อ่ะเจ๊ถามดีกว่าผมไม่กล้าถาม
ค่ะ
โอเคโอเคโอเค
ว่ากระดากปากจังเลยอ่ะ
โอเคน้องเพลินบอกพี่มาว่าจุดเสียสุดๆของน้องเพลินคือจุดไหนจ๊ะ พี่โอเคพี่เขาเรียกว่าอะไรล่ะยอมให้ไม่ต้องเป็นในร่างกายตัวเองก็ได้อะ
อืม ไม่รู้สิคะ
ไม่รู้สิคะเออดีแล้วน้องไม่รู้ดีแล้วน้องไม่รู้ดีแล้ว
อ้าว อ๋อ
น้อง26น้องไม่รู้ดีแล้วตอบถูกแล้วลูก
<laughs>
เอาเป็นอย่างนี้เอาจบที่แบบนี้อันนี้สวยงามกว่า
อันนี้สวยอันนี้สวย
สวยงามกว่าสวยงามกว่า
ใช่ใช่ใช่
อยากโทรมาชมรายการนะคะชอบดูมากเลยค่ะ
เออ โอ้ยดูมานานไหมลูก
โอ้
ดูมาประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วค่ะ
อะไรนะคะดูมาเดือนหนึ่งได้แล้วแล้วโทรติดเคยโทรมายัง
ใช่ค่ะ เคยโทรแล้วค่ะแต่ไม่ค่อยติด
นั่นแหละด่าไปด่าสองคนนั้นนะคะไปด่าเด็กผู้ชายสองคนนั้นนะลูก
อ๋อค่ะ
ค่ะแบบว่าสามารถส่ง
ค่ะ
SMS มาด่าได้เลยเวลาเขาโฟนอินมานานๆนะลูก
เช่นขอคำด่าตัวอย่างหน่อยเจ๊
แบบเยี่ยเมื่อไหร่จะวางอะไรอย่างนี้เออแต่ไม่เป็นไรเก็บให้น้องเขาสวยๆไว้อยู่ก่อน
อ่า อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
เออแต่ดีใจด้วยทีนี้โทรติด
เจเบลน่ารักมากเลยค่ะ
อะไรนะจ๊ะ
เจเบลน่ารักมากเลยค่ะ
อุ้ยตายแล้วขอบคุณมากค่ะแต่อย่าเอาพี่เป็นเยี่ยงอย่างนะคะ
เอาเยี่ยงได้แต่อย่าเอาอย่างนะ
เออวันนี้หูน่ารักเปล่า
แหมบ้า
น่ารักมากเลยค่ะเจเบล
อยากได้ใช่ไหม
ไม่อยาก
ฮะ
ไม่อยาก
ไม่อยาก
ไม่อยากด้วยเออน่ารักแต่ไม่อยากได้ รู้สึกว่าเหมือนเราจะไม่อยากวางสายน้องเพลินกันเลยเนาะ
ให้เจเบลใส่ไงน่ารักสุดแล้ว
เออนั่นน่ะสิบ้าแหมก็ถ้าใครอยากจีบน้องเพลินไม่ใช่แหม
ใช่ ใช่ไม่ก็เดี๋ยวนี้ไงเดี๋ยวมีคลอปาร์ตี้น้องเพลินก็ไปได้
ฮะ
ไปได้อายุ16ก็ไปได้เยาวชนไปได้เพราะเราไม่มีขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในงาน
จริงเหรอ อ่าแล้ว
ใช่
เรามี
ในงานเราจะมีแต่ยาเสพติดหมดเลย <laughs> ไอ้บ้าจะไม่
<laughs>
มีขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีอะไรอย่างงี้จริงๆ
ใช่เพราะเราจะขายกันแต่นอกงานอย่างเดียว
คือในงานจะมี บ้าใช่มากเพราะในงานจะมีแต่แบบสนุกเรามีแต่ความสนุกเท่านั้นจริงๆใครอยากมาต้องไม่เมาจากที่อื่นมานะจ๊ะ
<laughs> อ่าโอเค ใช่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 
แล้วเดี๋ยวเจอกันน้องเพลินอย่าลืมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าโทรมาอีกนะ
ได้ค่ะ
เอ้ยไม่ต้องอาทิตย์หน้าวันพรุ่งนี้เลยดีกว่า
อ๋อขอให้รายการนี้
แล้ว
แบบว่ามอบเสียงหัวเราะให้พวกเราไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะน้องเพลินแล้วเพื่อนน้องเพลินดูเยอะหรือเปล่า
ขอบคุณมากเลยครับ
ก็ดูนะคะ ก็คุยคุยกันอยู่เหมือนกัน
จริงเหรอแล้วส่วนใหญ่คุยกันว่าอะไรอ่ะ
ก็คุยกัน เอาจริงๆก็พี่น็อตน่ารักประมาณนี้
วิ
อ๋อแล้วมีพูดถึงพี่เบลพูดถึงพี่ไม่พูดถึงพี่เบลก็คือพี่น็อตน่ารักแล้วพูดถึงพี่แบบแม่งผู้หญิงเหี้ยแม่งดอกดอกอย่างเงี้ย
โอ้โห บ้า
ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นก็แบบเจเบลก็ดูแบบว่าเป็นตัวของตัวเองดี
อ่า
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยววันพรุ่งนี้ให้เพื่อนโทรมานะ
ค่ะ
โอเคจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ดูกระชุ่มกระชวย
โอ้ ยกระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันทีไหนผู้ชายคนไหนบอกไม่มีผู้หญิงดูไม่ใช่แล้วนะจังหวะนี้เนี่ย
ดังนั้น
ดังนั้น
เดี๋ยววันนี้ทุกอย่างทุกคนไม่ต้องโทรมาละถ้าโทรมาจะเป็นรายการต่อไปละ
ยังไงฮะ
ตอนนี้มันหมดแล้วไงมันหมดเวลา
เอาจริงเหรอเฮ้ยวันนี้เดินเวลาเดินเร็วจัง
จริง เปล่าเวลามันเดินเลยเพราะว่าแกเจอน้องเพลิน
เออนั่นน่ะสิ
ดังนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยติดต่อกันมาใหม่รีบโฟนอินเข้ามาวันพรุ่งนี้ก็คือ 029605022 แต่ว่าหลังจากจบรายการนี้ก็ไปเจอกันที่Facebook ของเราได้ที่เนื้อคู่ TH หรือว่าเข้าไปจับจองหาคู่กันเลยที่ www.เนื้อคู่.com
นะหรือถ้าเกิดพรุ่งนี้ใครไม่สะดวกดูหน้าทีวีนะครับสามารถดูได้ผ่านทาง mobile ทางมือถือนะครับที่ psitv.tv/65 นะครับที่ช่องแชร์ทีวีหรือโหลดPSI
อือฮึ
App ได้ที่ App Store หรือ Play Store ของ Google ได้เลยนะครับผม
ใช่และยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกสายที่โฟนอินแล้วก็ขอบคุณ SMS ทุก SMS ด้วยนะจ๊ะ
ครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับทุกเจ้านะครับวันนี้ขอเวลาไปท่องก่อนแป๊บหนึ่ง
ใช่ ไม่แล้วเดี๋ยวมันจะดีกว่านี้เราจะท่องขึ้นใจถ้าเกิดว่าเขาเอามาให้ฉันกิน
ถ้ามีมาตั้ง ใช่
เขามาให้ฉันกินแล้วฉันจะขึ้นใจ และเจอรายการของเราได้ใหม่ทุกวันพฤหัสกับวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะจ๊ะกับเนื้อคู่ on TV ที่แฉทีวีที่มีแต่ตัวแม่
ได้เลยแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันพรุ่งนี้นะครับ2 ทุ่มตรงไม่เลทแน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ
โอเค บาย
สวัสดีครับ